สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ที่มาตามเลขคำนวณของปู่ 40 เนาะครับท่านผู้ชม เลขกันนิมิตนั่นปู่ก็ให้ไปแล้วเนาะครับเนาะ ที่มาตามเลขคำนวณเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาไปตามไปรับไปชมนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเขาสิโทรไป
เลขล่างมันสูตรใหม่นี่
เลขล่างมันเข้าดี
แต่ว่าตอนแต่สถิติมันดีดี
อันนี้สูตรใหม่เห็นบ่ปู่บัดนี้
เขาก้อนหนามันจะเป็นของเฮาว่า
แฟนฮอนั่น
เอาดี เกี่ยวกับแฟน
เข้าดี
แต่ว่าสูตรใหม่นี่เข้าดีที่
เลขล่างน่ะมัน เขาก็อัพโหลดคันนี้คันนี้ ไกลริ้วรถ
แต่ว่าพลาดยากกันบ่
ยาก
แต่ว่าสูตรนี้กลับตัวความ
เอางวดมื้อหนึ่งได้นำเพิ่นบ่
ฮะ
งวดมื้อหนึ่งได้นำปู่
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ โอ้ งวด 93
93 ก็จะ
บอกลาโพดเนาะ บอกมื้อนี้ มื้ออื่นก็เลขออก มันเต็มหมดเลย
39 ก็
ขอกินนำเขา
7997
ซ้ำตีไก่
<laughs> ได้หาขอกินเอาติ
เขาก็ให้ เพราะว่ามันข้อเดียวกัน
ก็ยังใครอยู่เนาะ เขาเจ้าของแบ่งให้อยู่
บ้านพุ่นเหรอคนบ่ คนมันตั้งเป็นจังไดบุ แล้วก็รับผิดชอบพร้อมกันบ่ถึก
แม่นอยู่
แล้วจะหัวบ่ ก็กินเขาก็ให้เนาะ ถ้าบ่ถึกถือขี่รถไปจ่ายแล้วเด้ จ่ายผู้เจ้าผู้หนึ่ง เอากินน้ำแดงกันบ่ถึกเขาเอาสอบเมารถ ครับอยู่นะ อ่านไปรถสายบ้านเจ้าบ่ทันไหนนี่ดอก บ่ทันไปเกิดบ่ทัน
บ่ อันเลขนี่พันในนั่นดอก
บ่ทันไปไกลไปไส ตัวดังมันตัวใด
เอาอันนี้อิหยังนี่ปู่ก็ยังอัน
เจ็ดแล้ววิ่งเจ็ดล่าง
โอ้ เจ็ดล่าง
แม่น
ล่างนี่วิ่งเจ็ดบ่ครับ
เจ็ดตัวเดียว
ล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวที่ครับ
มันเข้าก็บ่หลายปานใดดอก 14 15 งวด
โอ้ เลขวิ่งนี่บ่ปู่
เทิงอันนั้นมัน
เทิงอัน
เนี่ย เทิงจับคู่ ตัวออกมาได้แบบ
อันนี้ล่างอย่างเดียวบ่ปู่
ล่างอย่างเดียวนี่
อันนี้กลับบ่ครับนี่
กลับพร้อม
กลับพร้อมเนาะครับเนาะ
มันก็ออกตัวกลับแน่จักหน่อยจังซี้นะ
ครับ
สองสามงวดนี้มันออกตัวกลับ นี่ใน15งวด
โอ้ครับมันก็ออกตัวกลับแน่ตัวตรงแน่นอนบ่ปู่
แม่น มันมาได้ทั้งหน่วยทั้ง สิบ
มี70 71 72 79โอ้ หลักสิบนี่เป็น7หมดตัวปู่นี่
แม่น แต่ว่ากลับไปเนี่ยก็ดี
หลักสิบนี่ ครับ
มันออกตัวกลับได้คือกัน
แม่นอยู่ครับมันก็ออกได้
มันก็ออกตัวตรงสิ10กว่างวดอยู่แต่ว่ามันออกตัวกลับเนี่ย 2-3งวดนี่ล่ะออกตัวกลับ
ครับแต่ส่วนมากตัวตรงมันบ่ปู่
ตัวเน้นมันก็72ตัวเน้นมัน
ตัวเน้น72สิครับ ตัวเน้น72 70 71 97ตัวรองเนาะครับเนาะ อันวิ่งก็วิ่ง7วิ่ง7ล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่ต้องบนเนี่ย
ครับ
ล่าง
ครับล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะท่านผู้ชมปู่เพิ่นว่า
ให้แต่กลับมาจังหน่อย
แต่ว่างวดนี้7นี่มาแฮงเนาะปู่เนาะ7นี่
เจ็ดมาตัวเดียว หมดก่อนสามมาตัวเดียวมันบ่มักสาม
บ่เพิ่นผมมักตัวบนบ่เพิ่นผมมักตัวบนไปแล้วปู่ ตัว70ไปละบาดงวดนี้ ตัว70นี่ว่า มาแท้ล่ะ70นี่
นี่ว่าสองสูตรหนึ่งมันหน่วยซื่อๆ แต่ว่ามันก็เดินดีมันอยู่สองมันหน่วย
ครับ
เจ็ดมาสิบ ตอนสูตรหนึ่งก็เป็น 79เลย สี่ตัวมาครบสองตัวก็เป็น79อ้าวมันก็ไปคนละที่คนละทางสิ กันครับเนาะ
ครับ
โอ้ยจะกันเอาแต่ตัวสองตัวนี่นะอันนี้กันกันเลยเด้นี่
อันนี้กันแล้วบ่ปู่นี่
กันกันเลยเด้
แต่ว่าบ่หลายเด้ล่ะ
ตัวเดียวเลยเด้นี่
บ่หลายดอกครับ4คู่ มันก็มี4คู่
งวดที่15เด้นี่ กันตัวเดียวนี่
ครับ งวดที่15เนาะครับเนาะ
เดินยาวๆให้กระเจ้านะแม่สิเนาะ
ครับ แม่นอยู่ปู่ก็เดินยาวๆแม่นนั่นน่ะนะ
มันซุ่มเดินยาวๆ27 28นี่เศร้าจากเสียอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ก็มันผิดสูตรหนึงมันสิไปรถมันสิบ่ถูก ต้องมาเฮ็ดหลายสูตรเนาะ
ครับเฮ็ดหลายสูตรมันก็นั่น ทั้งเทียนก็บ่เข้ากันเนาะปู่เนาะ
คือไปก็จะงวดมันได้นะ โอ้ย มันผิดสูตรเดียว แต่ว่าสูตรนั้น28งวดมันหัวแต่มาหลุดงวดตรงไหนมันเลยพาหมู่เสีย มันโดน มันโดน
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คือบ่พลาดเนาะปู่เนาะ เลขวิ่งนี่
งวดมันได้บ่เอา3มาซะเด้อ มันเอาแต่ 98901บ่เอา3พร้อมนะปกติมันมี3พร้อม มันเลยพลาดตัวนั้นน่ะ
พลาดตัวบ่เอา
โดนๆมันยังมาทีหนึงดอกมันยังออกทีหนึงดอก
ครับ เอาปูหนังสือนั่นมาแล้วบอกหนังสือนั่น เขายังบ่มาให้อันบ่ครับ
นี่เห็นว่ามันเดินยาวว่าเห็นว่านี่นะเห็นว่ามันเดินยาวๆเห็นว่า เดินมาเดินมามันว่า
ครับ
วันนี้บ่เอา3งวดเดียวออกจ่อยนั่นนะ
บ่เอา37ติครับบ่เอา73
บ่นี่เฮาเอาแต่ตัวนี้แต่ว่า3เฮาบ่เอามันมานะ
ครับ
มันเลยพลาดซื่อๆพลาดสูตรเดียวมันก็ไปเบิดหมู่มันนี่
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เอาตัวนี้ไปจับมันมาล่ะ วันนี้3เพิ่นบ่เอาจังซี่นะ ปกติของมันมี3มี3บ่
อ๋อตัด3ออก
ถ้าเอาแต่ซ้ำนี่มันก็เข้ามาคงงวดแล้วนะ3บ่เอาก็ได้โดนๆพุ่นนะ2 ปี 3 ปีมันยังพลาดแต่นึงมันบ่พลาด <laughs> 3บ่เอาออกเลย
ตัวนี้บัดนั้นตัว93ก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
ตัว39นี่
มันก็เข้ามาคงงวดเลย
เข้าอยู่มาผิดตัว73เนาะครับเนาะ
นี่สูตรที่เฮ็ดนี่มันเอาตัวนี้ตัวนี้ว่านี่ มันสิมาสองตัวมันมา อันนี้เขาสิเอาตัวนี้นะ9กับ5จังซี่นะ9กับ5จังซี่มันก็ออก อันนี้7สำหรับ7กับ5มันออก นี่นะ อันนี้3 3กับ1จังซี่มันออก19จังซี่นะเห็นป่ะ
ครับ
1กับ9มันออก
อืม
15จังซี่นะ9กับ7โอ้ย7สำหรับ7กับ5สำหรับมันออก97นี่ว่า อันนี้1 1กับ7เห็นบ่ แม่น1กับ9สำหรับมันออก39เห็นบ่นี่
อืมครับ
อันนี้8 8กับ7เป็น5อันบ่ อันนี้7กับ6เป็น3เห็นบ่ออก 3ตัวนี้มันเลยมามัน7 7กับ5มาตัว มันแล้วไปยิงใส่กันนะ
เอามาใส่ตัวนี้ดิ
แม่น มันเลยสิเป็นตัวนี้ มันได้เสียว <coughs> สูตรนี้แกง มันจะเป็นเห็นว่าสถิติมันแต่ว่ามุนในจังหน่อยมันเขาดีเห็นว่า เป็นแล้วแต่งวดมันออก70ในเสียงมัน
ครับ
อันนี้มันสิสูตรสองตัวอันแบบที่เฮ็ดได้บ้างเนี่ยนี่ เห็นว่างวดนี้มันจะได้7กับ5อันว่านี่7กับ5อันนี้5กับ3นี่โอ้ย7อันนี้5กับ3เห็นบ่ล่ะ มันก็ออก73เลยแบบนี้นะ
ครับ
ว่า อันนี้7กับ5จังซี่นะ มันเข้าได้ดีหรอกมันก็ออก97จังซี่นะ มันคันเฮาถอดออกมาแล้วมันสิเป็นจังซี่ สูตรนี่ มันก็ว่าในภาคต่างนี้มันจะได้2ตัวมาตัว2ตัวมาตัวจังซี่นะ เคยจังงวด70จังซี่มัน9กับ7มาตัว
โอ้ไม่อย่างละตัว
แม่น3กับ1มาตัวออก19จังซี่นะ
มันสิมาหลักหน่วยมันมาหลักหน่วย
1กับ9มาตัวออก15
โอ้อันนี้หลักสิบ
7กับ5มาตัวออก97จังซี่นะ
ครับ
1กับ9มาตัวออก39นี่5กับ3มาตัวมันออก73วันนี้7กับ5มาตัวมันสิออกอหย่างซี่ นี่ เอามาจับเอาตัวมันซื่อ มันเป็นสูตรของมันหรอก เนี่ย9กับ7มาตัวจังซี่นะออก70จังซี่นะ อันนี้3กับ1มาตัวออก19ใช่ไหม1กับ9มาตัวมันออก15 7กับ5มาตัวมันออก97 1กับ9มาตัวมันออก39 5กับ1มาตัวอ้อม5กับ3สำหรับ7กับ6บวกกันได้เป็น3เนาะ5กับ3เป็น73นี่มันก็ออกมา งวดนี้มันจะได้7กับ5มาตัว
โอ้มันสิมาอย่างละตัวเนาะครับ
ย่างล่างตัวมันไม่ยิ่งใส่ตัวนี้
มาอย่างละตัว
ไม่ยิ่งใส่สูตร5ตัว มันจะมีสูตร5ตัวของมัน วันนี้มันส่วนแต่ในจะออกตัวนั้นสินะ คืองวด16 ธันวานี่ อันนี้ได้9กับ7ตัวนี้มัน3 4 5 6 7มันส่วนกัน7มันมา
ครับ
ส่วนกัน7มันออก70เห็นไหม3กับ1ตัวนี้1กับ3มันเลยได้3กับ1มาตัวมันออก19ตัวนี้1กับ9มาตัวตัวนี้ก็มีแต่1มันมี9มันมามันส่วนกัน1มันออก15
ครับ
7กับ5มาตัวนี่อันนี้ก็มี5กับ7มันออก97เมื่อวันใดกัน1กับ9มาตัวมาส่วนกันมันก็ได้9กับ1ออก39 5กับ3มาตัวมาส่วนกันมันจะได้3มันออก73งวดนี้7กับ5มาตัวมาส่วนกันแล้วมันจะมีแต่7
มีแต่เจ็ด
มันเลยเป็นตัวนั้นเสีย
โอ้ บาดมาลงตัวนี้เนาะปูเนาะ
แม่น มันนี่นะ มันมา7มันมา10ก็ได้มันมา10มา10มา10มาหน่วยมาหน่วยมาหน่วย มาอย่างละ3 งวดนี้มันสิมา
โอ้
10 มาหน่วยจังซี่
มา10อันนี้7อันนี้7เนาะครับเนาะ7 กับมันมาส้นกันจังซี่บ่ปู่
แม่น แม่น
มาส้นกันบาดก็มาจับคู่
แม่นมันเลยเป็นวิ่งเจ็ด
อ๋อครับเลยเป็นวิ่ง7เนาะครับเนาะ
สถิติมันเดินดีอยู่เด้
ครับ
เขาดีอยู่เด้
อ๋อครับครับ มาจับคู่ให้ก็70 71 72 79เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห่น้ำกันนะครับเด้อ
เราให้ตัวไว้นะจังน้อย
งวดวันที่ 16 มีนา 64นี่เนาะครับเนาะ
เจ็ดมันมาได้ถึง10ถึงหน่วย
ครับ โชคหมานไปน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
กันเอาตัวนี้มาเทียบใส่กับมันก็เด่นเจ็ดคือเขาอันนี้3 5 7มาตัว7กับ5มาตัวมาส่วนกันได้แต่เจ็ดคือเขาสองสูตรมันมาแห้งเลยสิ